แอ่วกับนิว วันนี้น้องก็จะมาเยียะเมนูง่ายๆ อย่างนั้นเนอะ อุปกรณ์ก็มีสามอย่างเหมือนเดิม มีโคก มีเขียง มีมีดเจ้า วันนี้น้องจะมาเยียะส้าบะแตงแบบเมืองๆ เนาะ วัตถุดิบของเฮาก็มีนี่เจ้า บะแตง แล้วก็นี่ บ่ใจ้ส้มนะ บะเขือแจ้เจ้า ฮู้จักกั๋นก่อนี่ แล้วก็มีหอมเตียมเจ้า แล้วก็วันนี้น้องจะเอาไอ้จะไคร้ซอยมาใส่สูนกับน้ำปู๋หน่อยเนาะ เพื่อดับกลิ่นบ่หื้อมันคาวเจ้า มา เพื่อเป๋นก๋านบ่เสียเวลา เฮามาทำกั๋นเลย เจ้า น้องก็จะเอาพริกแต้ลงไปต๋ำก่อนเน่อ เจ้า โอ้ ต่อไปก็ใส่หอมขาว โคกนี่มันต๋ำง่ายหน่อยเน่อ มัน เปิ้นฮ้องหยังก็มันลึกดีเนาะเจ้า ต๋ำมันตึงบ่สะเด็นเข้าต๋าเนี่ย เอา ต๋ำไป เสร็จแล้วน้องก็จะใส่อะหยังก็ พระเอกของงานเจ้า น้ำปู๋หอมหอม ไปซื้อมาแต่เจ๊านี่ ใส่เข้าไป แล้วก็สูนด้วยจะไคร้ ใส่ลงไปเลย มา ต๋ำไปก่อนเจ้า เอาละ ต๋ำปอหื้อปอดีละ อ้าว เดี๋ยวน้องก็จะมาซอยบะแตงแล้วเน่อ ขออนุญาตย้ายโคกนิดนึง เฮาบ่ใจ้ว่าซอย เปิ้นฮ้องว่าหยังก็ ซวกเอาไส้ในมันเนาะ ผ่าเสร็จแล้วก็ ขูด ขูดเอาเจ้า นี่ ขูดเอาอี้เลยเน่อ ช่วงนี้บะแตงมันจะได้บ่แก่นใหญ่จะใดเจ้า มันบ่ค่อยมีผัก บ่ค่อยมีครัวเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวน้องขออนุญาตไปขูดอันบะแตงน้องสักกำเน่อ เดี๋ยวมาผ่อวิธีทำต่อเจ้า
เริ่ม
เจ้า ต๋อนนี้บะแตงน้องก็ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเน่อ มา จะมายำกั๋นแล้วนะเจ้า ฟังก์ชันนี่ขนาดแบบพวกนะ อ้าว แล้วก็จะใส่บะเขือแจ้ตี้น้องซอยไว้ตะกี้นะเจ้า แล้วเราก็จะยำ นืดๆ มันหื้อ อะหยังก็น้ำพริกตี้เฮาตำตะกี้เข้าไป หื้อมันเข้าเนื้อเข้าเจ้า เพราะว่าบะแตงน้ำมันออกนัก ก็หอมขนาดนี้ ขนาดยังไม่ได้ใส่มะนาวนะเนี่ย แล้วแต่คนมักเนอะ บางคนเขาก็จะบีบมะนาวใส่เจ้า แต่น้องบ่ใส่ละ กลิ่นน้ำปู๋หอมสด ใส่หม้ออิงก่อน ถ้ามันบ่ปอแล้วค่อยเตรียมกั๋นใหม่ แต่แค่หม้ออิงก็หอมแล้วนะ นืดมันเข้าไปเจ้า นืดเอาจ๋นมันนี้ อ้าว เดี๋ยวน้องจะปรุงรสนิดหน่อย เดี๋ยวขอชิมสักนิดนะเจ้า ขออนุญาตใจ๊มือเนอะ กิ๋นคนเดียวบ่เป๋นหยังเจ้า ใส่น้ำป๋านิ้ว เผ็ดได้ละ เผ็ดจับละ ตอนนี้ก็จัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนอะ น้องจะตักใส่ถาดตี้น้องเตรียมไว้แล้วเนอะ วันนี้ได้ปลาหมึกมาแอมตวยเจ้า เดี๋ยวขออนุญาตเท ไป อันนี้เอาไปล่อฝูงแมงบินตรงนี้ก่อน เจ้า ปลาหมึกจี่ มันอาจจะไหม้ไปหน่อย ใจ๋ฮ้อนไปหน่อย มาเจ้า มา วันนี้ไปอันได้ปลาหมึกมาเจ้านะ ตั๋วน้อย แต่มันลำเนอะ กิ๋นกับอันส้าบะแตงนี่เหมาะ เมนูง่ายๆ เจ้านะ กี่นาทีอะ 5 นาทีก็บ่เถิง ส้าบะแตงอะ เมนูต้อนรับลมหนาว ถ้าว่าช่วงนี้อย่างหานั้น แก้น้องเยียะเมนูต๋ำเจ้า ช่วงนี้ขอเป๋นเมนูต๋ำก่อน แต่ว่าต๋ำบ่าถั่วเนาะ วันนี้ส้าบะแตง แล้ววันพูกยังบ่ฮู้เตื้อว่าจะเป๋นอะหยัง อาจจะบ่ใจ้ส้า บ่ใจ้ต๋ำนะเจ้า อาจจะเป๋นน้ำพริกกา แก๋งกาเนาะ แล้วแต่เจ้า แล้วแต่อารมณ์คนแป๋งเนาะ ถ้าไปปะอะหยังแบบน่ากิ๋นน่ากิ๋นก็เกิดแหมกำ อย่างวันนี้เฮาว่าอัน จะเยียะน้ำพริกอ่อง แต่ไปอันเจอปลาหมึกก็เลยเปลี่ยนใจ๋เป๋นส้าบะแตงเจ้า น้ำปู๋เจ้านี้หอมขนาดเลย ข้าหื้ออัน ถ้าเป๋นกลิ่นมันทะลุออกไปนะ ก็หอมกั๋นขนาด เสียดายบ่มีกู้กิ๋นเนาะ ถ้ามีกู้กิ๋นนี่จะลู่กั๋นลำอย่างนี้ก่อนเนอะ มันก็อยู่ตี้คนมักนะเจ้าเนาะ สำหรับคนมักน้ำปู๋เปิ้นก็ว่าลำ คนตี้เปิ้นบ่มักเปิ้นก็ว่าบ่ลำ คนตี้เปิ้นกิ๋นบ่ได้ คนเปิ้นแป๊ มันก็แล้วแต่อาก๋านเนาะ ของกิ๋นมันอยู่ตี้ว่าคนกิ๋นได้ คนมัก คนบ่มัก คนไหนมักก็ว่าลำ คนไหนบ่มักก็ว่าบ่ลำ มีปี้ๆ ตั๊กมาว่าบ่าเดี่ยวนี้ฮู้สึกว่าหน้าเริ่มมนพ่องแล้วนะเจ้า <laughs> บ่ใจ้ว่าหยัง น้ำหนักขึ้นมาสักขีดสองขีดเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย <laughs> ไป เดี๋ยวน้องจะอันขอตั๋วย้ายตี้เน่อ เพราะว่าต๋อนนี้ฝูงบินต่ำเริ่มมารบกวนละ เดี๋ยวถ้าใผชอบคลิปนี้ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อตวยนะเจ้า ฝากคลิปเพจกิ๋นนิวไว้ในดวงใจ๋ตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ